เอาละค่ะไปติดตามกันต่อเรื่องราวของการดูแลสังคมกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของกัลฟ์นั้นจับมือศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ร่วมส่งความสุขให้เยาวชนผู้พิการทางใบหน้าและกะโหลกศีรษะณสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ บริษัท กัลฟ์ Energy Development จำกัดมหาชนหรือ กัลฟ์ ร่วมกับศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จัดกิจกรรมสนุกสุขสันต์วันพบปะครอบครัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Happy Family Day สองพันยี่สิบสี่ ให้กับเยาวชนผู้พิการทางใบหน้าและกะโหลกศีรษะที่อยู่ในการดูแลของศูนย์ พร้อมกับครอบครัวได้ใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกันค่ะ โดยในปีนี้พนักงานจากกัลฟ์กว่า สามสิบ คนได้ร่วมเป็นอาสาสมัครพาเด็กๆเปิดโลกการเรียนรู้ สร้างสรรค์จินตนาการและสัมผัสกับสัตว์ต่างๆ ณ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เป็นศูนย์กลางการรักษาความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และดำเนินการโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ไม่แสวงหาผลกำไร มีผู้ป่วยเข้ามารับการตรวจรักษาจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศ โดยที่ผ่านมากัลฟ์ได้สนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์มาอย่างต่อเนื่อง เช่น สนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานของศูนย์ มอบทุนการศึกษาให้แก่ผู้ป่วยภายใต้โครงการ หนึ่งทุน หนึ่งฝันปั้นอนาคต และการร่วมเป็นอาสาสมัครในโครงการต่างๆของศูนย์ เพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้พิการลดความไม่เสมอภาคและสร้างความเท่าเทียม สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส Sustain Development Goals ของสหประชาชาติค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่รายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ